เอาละครับสวัสดีด้วยนะครับ นะฮะวันนี้เอ่ม จะมา สอนการหาเงินนะครับ หามันนี่ในเซิร์ฟ MCSG นะครับ Minecraft Pocket Edition นะครับ งั้นเรามาดู <coughs> ตรงนี้ผมมีตังอยู่ศูนย์บาทนะครับ มีตังศูนย์บาทนะครับ แล้วหลายคนถามว่า หาเงินยังไงครับ โดยที่ไม่ต้องเติมนะครับ นี่ครับ เออ เราไปที่ shop ครับ เริ่มไปดีกว่านะ ติดอีก แล้วเรามาเดินไปกันดีกว่าครับ นี่คือ shop นะครับ อือหือ shop นะครับ ข้างล่างนี่เราจะขายของนะฮะ ข้างบนเราจะเป็น ข้างล่างเนี่ยเอาไว้ซื้อของ ข้างบนไว้ขายของครับ ขออภัยด้วยฮะ ลิ้น ลิ้นเป็น เป็นแผลครับ พูดไม่ค่อยชัดนะฮะ ลิ้นเป็นแผล เป็นตุ่ม เจ็บ อือ เกินเกิน นี่ครับ วิธีการค้าของ ซื้อ ขายครับ นะฮะ คุณก็ไปหาของมาครับ ครับ ไม้ฮะ ต้นนะครับ ตังไปยี่สิบนะครับ ราคาตามนี้ฮะ เมื่อกี้เรามีเงินอยู่ศูนย์บาทใช่ไหมครับ ต้องการยี่สิบกูมีสิบเอ็ดเอง ขายอะไรได้บ้างวะ diamond นะ อ่า diamond ครับ diamond สิบเม็ดนะฮะ diamond สิบเม็ดได้หกร้อยนะครับ กดไปที่ diamond ครับ ปึ๊บ นะครับ อ่า ได้ตังค์มาหกร้อยบาท มาเช็คกันครับ my money น่าเห็นไหมครับ เข้ามาแล้วหนึ่ง ร้อยบาท มันก็จะหักเพชรเราไปนะครับ นะฮะ เป็น ยิ่งพูดยิ่งเจ็บ ลิ้นนะฮะ เสียงเบาไปขอโทษด้วยครับ นี่ฮะก็เป็นระบบการหาเงินครับ โดยวิธีที่ดีนะฮะ ให้คุณปลูกข้าวทำฟาร์มเลยฮะ เปิดฟาร์มเลย นะฮะ แล้วก็กดซื้อกดขายเนี่ยครับ สองร้อย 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 เก็บตังค์ไปเรื่อยๆครับ นะฮะ แล้วก็มีตังค์เมื่อไหร่ เราอาจจะจัดกิจกรรมประมูลของต่างๆนะครับ เมลอน ให้บิน นะฮะ หักเมลอนไปแล้วนะ นะฮะ ง่ายๆครับ วิธีหาตังค์นะครับ มีตังค์อยู่ แปดร้อยนะครับ เพิ่มไปอีกสองร้อย เจ็บลิ้น ครับ อันนี้ที่มันคาราคา โอ้ยหลุด ไม่ ไม่อยากจะพูดเยอะนะครับ เจ็บ เจ็บ อุ้ย ค้าง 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 ไม่พูดเลยครับ เจ็บลิ้นครับ นะฮะ อะไรที่มันราคาแปดร้อยมั้งอะ นี่ครับ ขนแกะครับ แปดร้อย นะฮะ ซื้อเลยครับ คือครับแบบไม่ขนขนแกะนะครับ เลยซื้อขนแกะสี สีอะไร สีแดงนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ ฟึบครับ คือซื้อแล้วฮะ นี่ครับ ขนแกะสีแดงก็เข้ามาแล้วครับ เงินเราก็จะหายไปฮะ โอเคนะครับ เงินเนี่ยมันจะหักวันละร้อยครับ โอ้โห กดปุ่มนอนครับ โทษครับ เงินมันจะหักวันละร้อยฮะ มันหักค่าอะไรก็ไม่รู้ครับ นะฮะ นะครับ ก็ไม่ต้องมาขอ จบ ก็ไม่ต้องมา เอ่อ ขอของเลยนะครับ นะฮะ คุณก็แค่ จะทำที่ขายเมล็ดข้าวไปแล้วกัน เมล็ดข้าว เมล็ด พันธุ์ต่างๆนะครับ นะฮะ แล้วคุณก็ ทำฟันครับ อืม ก็เหมือนการทำงานในชีวิตจริงนะครับ ที่เราไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะฮะ เราต้องซื้อ ก็จะมีกิจกรรมประมูล นะครับ กิจกรรมต่างๆนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะว่างสักเท่าไหร่ครับ ทำเซิร์ฟอย่างเดียวเลย ทำ เอ็ม ซี จี วี สาม นะครับ ยังไม่ให้ดูนะฮะ เจ็บลิ้นโอ้ย ตุ่ม เจ็บ นะฮะก็ ประมาณนี้ครับ นะฮะ หรือไม่ก็ไป ขุดมันจะมีขายข้างบนนะครับ แล้วก็จำนวนที่ต้องการมันจะเขียนอยู่ข้างล่างครับ ล่างสุดเลยครับจำนวนที่มันต้องการว่าเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ นะหรือว่าเราจะไม่อยากทำงาน อย่างนี้ก็เติมก็ได้ครับเติมสนับสนุนเติมสักนิดนึงครับจะได้มี เครดิตซื้อเครดิตมาเล่นกันได้นะครับช่วงนี้ ไม่ค่อยจะมีตังค์เลยนะครับอืม แล้วก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ก็ขอบคุณทุก ไลค์ทุก การ subscribe นะครับ เมื่อวานก็ลง คลิปฉลองไปนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเจฟลินครับบ๊ายบาย